หมึกอิงอ่านนิยายแฟนตาซี เรื่องไรเดอร์ทะลุมิติ ผลงานของนักเขียนไจไจ๋ ท่านสามารถอ่านต้นฉบับเต็มเรื่อง และผลงานเรื่องอื่นๆได้ที่แอป Read อะไร ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ
ตอนที่ห้าสิบเจ็ดคุ้มกันสอง นั่นนะหรือคือพาหนะป้องกันคมหอกคมดาบของพวกเจ้า พะยะค่ะฝ่าบาทจะเสด็จกลับเลยหรือไม่พะยะค่ะ ใต้เท้าจางถามฮ่องเต้ ขบวนรถม้าที่เตรียมไว้ออกไปนานหรือยัง สักพักแล้วพะยะค่ะ เช่นนั้นเราก็ไปกันเถอะ ฮ่องเต้ยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนจะเดินเอามือไขว้หลังไปอย่างสบายอารมณ์ นี่ไม่เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกปองร้ายเลยสักนิด เขาสบายใจขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ พวกผมพาฮ่องเต้ไปขึ้นรถก่อน ตำแหน่งที่นั่งบนรถเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย คือที่นั่งเดิมของผม กลายเป็นที่นั่งของฮ่องเต้ ส่วนผมย้ายไปนั่งข้างหลังสุดแทน ส่วนใต้เท้าจางหลิวหยาง ปลาย พี่วีระ ทั้งหมดนั่งตำแหน่งเดิม ระหว่างนี้พวกผมก็นั่งรอใต้เท้าจางอยู่ในรถไปก่อน เพราะเขาบอกว่ามีเรื่องต้องไปจัดการ เท่าที่ผมเห็นคือเขาเดินไปสั่งการอะไรบางอย่างกับพวกทหาร เมื่อเรียบร้อยแล้วจึงกลับมาขึ้นรถ ขออภัยที่ทำให้ทรงรอนานพะยะค่ะ ไม่เป็นไร ในรถม้านี่เย็นสบายยิ่งนัก ข้าไม่ทุกข์ร้อนอะไร ฮ่องเต้ตรัส พลางมองดูภายในรถอย่างพอใจ ว่าไปผมเห็นฮ่องเต้ลูบๆคลำๆสำรวจภายในรถมาตั้งนานแล้ว ล่าสุดก็เอามือไปอังช่องแอร์อีก ลมเย็นนี่มาจากที่ใดกัน วิเศษจริงๆ เก้าอี้นี่ก็นั่งสบายยิ่งนัก ฝ่าบาทอยากสบายกว่านี้หรือไม่ ข้าจะปรับเก้าอี้นี้ให้สบายดั่งเตียงนอนเลยทีเดียว ทำได้ด้วยหรือ ฝ่าบาทหันมามองผมอย่างสนใจ ขออนุญาตพะยะค่ะ ผมเอื้อมไปกดปุ่มเอนเบาะให้ฮ่องเต้ เบาะนั่งไฟฟ้าค่อยๆปรับเอนมาด้านหลัง ที่รองน่องก็ยกขึ้น พร้อมให้วางขาได้อย่างสบาย ฮ่องเต้ค่อยๆเอนตัวตามเบาะลงมาอย่างเกรงๆ เหมือนเวลาเราขึ้นเตียงทำฟันครั้งแรกไม่มีผิด ใต้เท้าจางหลิวหยางเองก็มองดูฮ่องเต้อย่างประหลาดใจ สบายขึ้นหรือไม่พะยะค่ะ สบาย ข้าชอบ จริงหรือพะยะค่ะ ใต้เท้าจางถาม ตอนนี้ดูเหมือนพวกเราจะเล่นสนุกกันอยู่สามคน ปล่อยให้ปลายเคร่งเครียดกับการขับรถอยู่คนเดียว ส่วนพี่วีระก็นั่งเงียบๆ คอยระวังภัยอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้รถของพวกเราเคลื่อนตัวอย่างช้าๆอยู่ในป่า เพราะว่าต้องขับไปพร้อมๆกับทหารที่ขี่ม้าตามหลังอยู่ ไหนจะบรรดานางในผู้ติดตามที่เดินเท้าตามมาอีก ทหารนายหนึ่งควบม้าเร็วขึ้นมาเทียบข้างรถ จนพี่วีระถึงกับชักปืนออกมา ทว่าใต้เท้าจางห้ามเอาไว้ก่อน นี่ทหารของฝ่ายเรา เมื่อได้ยินดังนั้นจึงเปิดกระจกออกไปถาม กราบทูลฝ่าบาททหารที่ส่งไปแจ้งมาว่าตอนนี้รถม้าของพวกเราถูกโจมตีแล้วพะยะค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นอย่างที่คิดป่านนี้พวกมันคงหาฆ่ากันให้วุ่น อีกไม่นานคงจะตามมาถึง ฮ่องเต้ตรัสจบก็เอนตัวลงนอนต่ออย่างสบายอารมณ์ เมื่อทหารรายงานความคืบหน้าเสร็จก็จากไปกระจกรถก็ปิดลงดังเดิม ป่านนี้พวกมันคงรู้ตัวแล้วว่าตกหลุมพรางของพวกเราพวกมันคงจะเจ็บใจไม่น้อย ให้มันตามมาสิดูว่าจะทำอะไรข้าได้ ฝ่าบาทกับใต้เท้าจางคุยกันเหมือนรู้กันอยู่สองคนพวกเขาไม่ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกผมฟังเป็นพิเศษแต่ดูเหมือนแผนการที่ว่านี้คงจะเป็นการส่งรถม้าที่ไม่มีฮ่องเต้เสด็จไปอีกทางล่อให้พวกกบฏที่คิดทำร้ายลงมือส่วนฝ่าบาทตัวจริงก็เดินทางมาอีกทางโดยใช้รถตู้กันกระสุนคันนี้เป็นพาหนะ ข้าว่าหยุดพักแถวนี้ก่อนดีกว่าข้ากลัวพวกมันจะตามมาไม่ทัน ฮ่องเต้ถึงขั้นออกคำสั่งให้หยุดรถรอพวกกบฏผมอยากจะค้านว่าจะรอมันทำไมครับเดินทางสงบสงบก็ดีอยู่แล้วแท้ๆสงสัยพอรู้ว่าตัวเองได้เปรียบกว่าเพราะมีรถคันนี้ถึงได้มีความมั่นใจขึ้นมาสินะ เมื่อฮ่องเต้ต้องการหยุดรอจริงๆคนทำงานบริการอย่างพวกเราจึงตามใจลูกค้าปลายจอดรถรออย่างที่ฮ่องเต้ต้องการบรรดาเหล่าทหารและนางในผู้ติดตามก็หยุดด้วยทั้งขบวนว่าไปก็เหมือนให้ทุกคนได้แวะพักผ่อน หยุดรอได้ไม่นานทหารคนเดิมก็มารายงานว่าได้ยินเสียงฝีเท้าม้าจำนวนมากแปลว่าพวกศัตรูใกล้จะถึงแล้วตอนนี้ภายนอกรถพวกทหารกำลังตั้งรับโดยการง้างธนูเตรียมต่อสู้ ส่วนพวกนางในก็มีคนพาวิ่งหนีตายไปหลบทางอื่น ทำยังไงต่อครับผมต้องขับต่อไหม จะให้เดินทางต่อหรือไม่พะยะค่ะผมช่วยแปลสิ่งที่ปลายถามอีกทีไม่ต้องรอพวกมันที่นี่แหละพะยะค่ะ ฮ่องเต้ดูจะเป็นคนเดียวที่รอรับการโจมตีอย่างใจเย็นเสียงฝีเท้าม้าดังขึ้นเรื่อยๆจนพวกเราที่นั่งอยู่ในรถยังเริ่มได้ยินเมื่อมองออกไปด้านนอกก็เห็นพวกทหารกำลังขี่ม้ายิงธนูโต้ตอบกันลูกธนูไม่ทราบทิศทางเริ่มพุ่งมาโดนรถแต่กระจกก็ไม่แตก โอ้ยตกใจหมดเลยปลายสะดุ้งเฮือกเมื่อลูกธนูพุ่งมาชนกระจกฝั่งคนขับ พาหนะนี่มันวิเศษจริงๆถ้าเป็นรถม้าข้าคงโดนธนูปักอกสิ้นชีพไปแล้ว พี่วีระลดกระจกลงท่ามกลางความแตกตื่นของคนในรถ พี่วีระเปิดกระจกทำไมพี่ปลายถามยิงพวกมันไง เจ้ามีธนูหรือ ไม่มีแต่มีปืนครับ พี่วีระโชว์ปืนให้ใต้เท้าจางดูก่อนจะยืดตัวออกไปนอกรถแล้วยิงใส่พวกกบฏท่าทางโคตรเท่อย่างกับจอห์นวิกตอนนี้ทุกคนหันมองนอกรถกันหมดขนาดเป้าหมายเคลื่อนที่อยู่ตลอดแต่พี่วีระก็ยังยิงโดนทุกนัดแม่นมาก เจ้าอยากมาเป็นองครักษ์ข้างกายข้าหรือไม่ ฮ่องเต้ถามพี่วีระทั้งที่กำลังหน้าสิ่วหน้าขวาน ข้าขอคิดดูก่อนนะขอรับพูดจบเขาก็ยิงต่อผมสังเกตว่าพี่วีระไม่ได้ยิงให้โดนจุดตายแต่เลือกยิงให้บาดเจ็บจนตกจากหลังม้าเท่านั้นผมก็เห็นด้วยนะการสังหารมันก็ไม่ใช่หน้าที่พวกเราโดยตรงหน้าที่คือแค่คุ้มกันฮ่องเต้ให้ได้สิ่งที่พี่วีระทำก็เพียงพอแล้วส่วนกบฏพวกนั้นจะอยู่หรือตายมันเป็นหน้าที่ของคนที่นี่ต้องตัดสินใจอีกที เหตุการณ์นองเลือดดำเนินไปอยู่สักพักสุดท้ายก็จบลงโดยที่พวกเราเป็นฝ่ายชนะกบฏพวกนั้นตายบ้างบาดเจ็บบ้างสิ้นฤทธิ์กันไปหมดพวกทหารของฮ่องเต้ก็จัดการพาพวกกบฏที่ยังมีชีวิตอยู่กลับไปด้วยคงจะเอาตัวกลับไปสอบสวน ออกเดินทางต่อได้ฮ่องเต้สั่งด้วยน้ำเสียงที่ดูคึกคักสุดๆไปเลยปลายเปิดดูระบบนำทางแล้วออกเดินทางต่อตอนนี้รถของพวกเราเดินทางผ่านป่ากลับวังอย่างสงบสุขระหว่างทางไม่มีการโดนดักซุ่มโจมตีอีกเมื่อกลับมาถึงวังหลวงน่าเหลือเชื่อว่าที่วังหลวงยังคงสงบสุขดีอยู่ตอนแรกผมคิดว่าคงมีการบุกยึดวังขณะที่ฮ่องเต้ไม่อยู่แต่นี่กลับยังเงียบสงบน่าแปลกจริงๆ พวกมันยังไม่ลงมือพะยะค่ะ ก็ข้ายังไม่ตายถ้ามันลงมือแล้วพลาดก็เท่ากับว่ามันเผยตัวว่าเป็นกบฏนะสิ แต่เมื่อลอบสังหารฝ่าบาทเพียงอย่างเดียวก็สามารถปฏิเสธได้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการลอบสังหารใช่ไหมพะยะค่ะ ใช่นั่นแหละแผนของพวกมันเจ้าคอยดูเถอะว่ามันจะทอดทิ้งลูกน้องของมันยังไง ฮ่องเต้กับใต้เท้าจางคุยเรื่องที่ไม่มีใครในรถเข้าใจด้วยอีกครั้งถ้าให้ผมเดาจากที่ฟังสองคนนี้คุยกันแสดงว่าฝ่ายกบฏไม่ได้มีกำลังคนมากเท่าไหร่ถึงไม่กล้ายึดวังก่อนเพราะถ้าเจ๋งพอก็ยึดไปเลยแล้วก็นั่งรอฮ่องเต้กลับมาหากฮ่องเต้รอดกลับมาได้ก็ค่อยจับข้าอีกทีก็จบเพราะทุกคนในวังหลวงล้วนกลายเป็นคนของฝ่ายนั้นไปแล้วฮ่องเต้จะรอดได้ยังไง แต่นี่คงเพราะมีกำลังน้อยถึงได้เดินเกมแบบระมัดระวังตัวพวกนั้นเดินเกมแบบต้องการสังหารฮ่องเต้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยนำกำลังมาบุกยึดวังหลวงทีหลังแล้วถ้าสังหารฮ่องเต้ไม่สำเร็จก็จะมีประเด็นแค่เรื่องเดียวก็คือใครลอบสังหารฮ่องเต้แล้วพวกมันก็แค่ปฏิเสธไปส่วนเรื่องคิดกบฏก็เป็นความลับต่อไปเพราะว่ายังไม่ได้ลงมือ ข้าจะเค้นสอบพวกมันให้ได้พะยะค่ะ อืมเจ้าจัดการได้เลย ใต้เท้าจางหลิวหยางรับปากกับฮ่องเต้ด้วยแววตาที่มุ่งมั่นพวกที่ยังไม่ตายคงจะโดนทรมานเค้นความจริงอย่างหนักแน่ๆ พวกผมขับรถพาฮ่องเต้เข้าไปส่งถึงในวังท่ามกลางความแตกตื่นของผู้คนที่ไม่เคยพบเห็นพาหนะประหลาดเช่นนี้มาก่อนอีกทั้งยังมีฮ่องเต้ประทับอยู่ในรถนี่ด้วยอีกต่างหาก ส่งตรงถึงหน้าตำหนักประตูไฟฟ้าถูกเปิดออกเมื่อเห็นฮ่องเต้บรรดานางในหน้าตำหนักก็ตาเบิกกว้างและรีบกุลีกุจอเข้ามายืนเรียงแถวต้อนรับด้วยท่าทีกล้าๆกลัวๆ รถม้าของข้ามันไม่กัดพวกเจ้าหรอก ฮ่องเต้ตรัสแก่นางในขณะเดินลงไป พวกผมก็ลงตามมาด้วย เพราะควรลงมาโค้งคำนับให้ดีๆ ก่อนจะกลับฮ่องเต้สายเปก็ไม่พลาดที่จะมอบรางวัลให้พวกเราอีก ขณะที่ให้คนไปจัดเตรียมรางวัล ผม ปลาย พี่วีระ ก็ได้เข้าไปนั่งพักผ่อนในตำหนักรับรองกับฮ่องเต้ ขันทีนำพวกนางในยกหีบสมบัติมาถึงสามหีบสำหรับพวกเราสามคน ของรางวัลจากข้า พวกเจ้าทำได้ดีมาก ข้ากลับมาได้อย่างปลอดภัยเช่นนี้เพราะทุกคน ขอบพระทัยพะยะค่ะฝ่าบาท ใต้เท้าจางขอรับช่วยถ่ายรูปให้พวกเราหน่อยได้ไหมขอรับ อะอะไรนะ ไม่มีเวลาสำหรับความสงสัย ผมเปิดกล้องขึ้นมาและลงมือสอนใต้เท้าจางให้เล็งและกดถ่าย จากนั้นผมปลายพี่วีระก็เข้าไปถ่ายรูปกับฮ่องเต้ รูปหลักฐานยืนยันวันนี้มันช่างเท่ซะเหลือเกิน หลังจากเสร็จงานพวกเราก็ขอตัวกลับ ระหว่างขับรถกลับก็มีการเปิดหีบสมบัติกันเกิดขึ้น ของผมหีบหนักเอาเรื่องเลย ของพวกพี่ก็หนักเหมือนกันใช่ไหมครับ ปลายถามขณะขับรถไปด้วย ผมกับพี่วีระลองเปิดหีบดูทั้งสามหีบ ของเหมือนกันเป๊ะเลยปลาย ฝ่าบาทแบ่งยุติธรรมมาก ผมถ่ายรูปหีบทั้งสามไว้เป็นหลักฐานว่าของมีค่าในนั้นตั้งอยู่ยังไง เพื่อเป็นหลักฐานแห่งความบริสุทธิ์ใจสำหรับทุกฝ่ายว่าไม่มีใครแอบจิกของจากหีบคนอื่นไปใส่หีบตัวเอง ตอนนี้พี่ก็แก่แล้ว พี่ว่าพี่เกษียณเลยดีกว่า ขายของในหีบนี้ให้หมด แค่นี้ก็คงมีเงินใช้ไปจนตายแล้วล่ะ เลิกทำงานทุกอย่าง แล้วอยู่บ้านเลี้ยงหมาไปวันๆดีกว่า พี่วีระเริ่มคิดโปรเจกต์ จะวางมือได้จริงๆเหรอครับพี่ ขนาดจอห์นวิกยังต้องหวนคืนวงการเลยนะ <laughs> ถ้าหมาพี่ตายแบบจอห์นวิก เดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาไง <laughs> ตอนที่ห้าสิบแปด bye bye อาม่า กลับมาแล้วจ้า น้องเพียงนั่งกอดแขนอาม่าอยู่บนโซฟา พอผมเข้ามา พวกเขาก็เงยหน้ามองผมแบบไม่มีความสุขเอาเสียเลย เป็นอะไรกันหนอ บรรยากาศอึมครึมสุดๆเลยเนี่ย พี่ปักษา อาม่าบอกว่าถึงเวลาที่อาม่าต้องไปแล้ว จริงเหรอครับ ผมถามทั้งที่หน้าตาของทั้งคู่ ดูไม่ได้โกหกเลยแม้แต่นิดเดียว อืม ทำไมล่ะครับ อาม่าจะไปไหน อ้วกก็ไม่แน่ใจ คงจะไปสู่สุคติแบบที่เขาว่ากันอะมั้ง อาม่าอย่าพูดเล่นสิ อาม่าจะไปไหน กลับหลุมเหรอครับ อ้วไม่ไล่พูดเล่นเว้ย อายุไขวงโลกนี้ของอ้วมังหมกแล้ว อาม่าขึ้นเสียง อาม่ารู้ได้ยังไงครับ ท่านยมมาหาอาม่าแล้วเหรอ อ้วรู้สึกไล่ มันเป็นความรู้สึกของผี อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน จู่ๆมาบอกว่าจะไปแบบนี้ ผม ผมพูดอะไรไม่ถูกเลย แต่อ้วก็ไม่รู้ว่าอ้วต้องไปตรงไหน อ้วรู้แค่ว่าอีกไม่นานเลี้ยว ผมนั่งลงข้างอาม่าด้วยความรู้สึกใจหาย การจากลาอีกแล้วเหรอ อ้วไม่อยากหายไปเลยที่ไม่ไล่บอกลือสองคงพี่น้อง ดังนั้น พวกลืออย่าเสียใจนักเลยนะ อาม่าบีบมือผมกับน้องไว้ อาม่าเข้ามาอยู่กับพวกเรา จนตอนนี้อาม่าก็เปรียบเสมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวไปแล้ว บ้านของเรามีสีสันขึ้นเพราะอาม่า ผมชอบเวลาที่กลับมาจากทำงาน แล้วเห็นอาม่ากับน้องเพียง นั่งพูดคุยหัวเราะด้วยกัน ผมชอบเวลาที่เราได้นั่งกินข้าวด้วยกันสามคน ผมมีความสุขที่ต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้น เพราะอาม่าดูทีวีทั้งวัน ปกติแล้วผมมักจะทำตัวเข้มแข็ง เป็นที่พึ่งของน้องมาตลอด จนบางทีก็เก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้คนเดียวมากเกินไป แต่พอมีอาม่าที่เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ หลายๆครั้งที่อาม่ามองออกว่าผมมีเรื่องราวในใจ อาม่าก็จะคอยถามไถ่แล้วก็มีคำแนะนำดีๆให้ผมเสมอ อาม่าต้องไปจริงๆเหรอครับ อือ ถึงจะน่าเศร้า แต่ดูเหมือนเราจะต้องยอมรับความจริงให้ไว แล้วใช้เวลาที่เหลือด้วยกัน ให้มีความสุขดีกว่า การจากไปของอาม่ายังดีกว่าตอนที่พ่อแม่ผมจากไปเสียอีก ตอนนั้นพวกเราไม่รู้ล่วงหน้า ไม่มีโอกาสให้ร่ำลากันแบบนี้ด้วยซ้ำ โอเคครับ งั้นผมขอเข้าห้องก่อนนะ พี่ น้องเพียงดึงแขนผมไว้ และทำตาเว้าวอน เหมือนอยากให้ช่วยอะไร น้องเพียงคงไม่อยากจะยอมรับ แล้วอยากให้ผมช่วยยื้ออาม่าไว้แน่ๆ ปล่อยพี่ก่อน พี่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำ มือเล็กๆคลายออกจากแขนผม แล้วเปลี่ยนกลับไปกอดอาม่าไว้อีกครั้ง ผมอาบน้ำ แล้วก็คิดอะไรต่อมีอะไรไปด้วย และหนึ่งในเรื่องที่คิดได้ก็คือ ถ้ามีเวลาเหลืออีกแค่วันเดียวบนโลก คุณจะทำอะไร ส่วนตอนนี้ผมอยากใช้เวลาอยู่กับอาม่าให้มีความสุขที่สุดสักวัน และในเมื่อไม่รู้ว่าอาม่าจะจากไปตอนไหนกันแน่ ผมจึงต้องรีบที่สุด สวัสดีครับคุณพิมพ์ดาว สวัสดีค่ะ เสียงปลายสายตอบกลับมาโดยที่ผมไม่ต้องรอสายนาน ตอนนี้สะดวกคุยไหมครับ สะดวกค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ พรุ่งนี้ผมขอลางานวันหนึ่งได้ไหมครับ ผมมีธุระกับอาม่า อ๋อ ได้ค่ะ ว่าแต่ธุระกับอาม่าเหรอคะ ครับ วันนี้อาม่าบอกว่าอาม่าใกล้จะต้องไปจากโลกนี้แล้วล่ะครับ ผมเลยอยากพาอาม่าไปทำอะไรที่อยากทำเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่อาม่าจะไป จริงเหรอคะ ฉันเองก็รู้จักอาม่ามานานแล้ว ได้ยินแบบนี้ใจหายเหมือนกันนะคะ นั่นสิครับ ผมกับน้องได้ยินก็ช็อกเหมือนกัน แต่ก็ยังดีที่ได้บอกลากันนะครับ เห็นด้วยค่ะ ถ้างั้นพาอาม่าไปเที่ยวให้สนุกนะคะ อ๋อ อาม่าเคยบอกฉันว่าอาม่าชอบกินข้าวมันไก่ค่ะ เห็นว่ามีร้านโปรดด้วย คุณปักษาลองพาอาม่าไปดูสิคะ เหรอครับ ไว้ผมจะถามอาม่าดู ขอบคุณนะครับ ค่ะ วางสายจากคุณพิมพ์ดาว ผมก็ออกไปคุยกับอาม่า ว่าอาม่ามีอะไรที่อยากทำ หรือมีที่ไหนที่อยากไปอีกหรือเปล่า อาม่าคิดอยู่สักพักก่อนจะบอกว่าอยากกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าที่ต่างจังหวัด ดังนั้นผมจึงตกลงว่าจะพาอาม่าไป เช้าวันต่อมาผมออกมาจากห้องนอนแบบใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะไม่รู้ว่าอาม่ายังอยู่หรือเปล่า ถ้าเมื่อคืนอาม่าจากไปแล้ว แพลนวันนี้ก็คงล่ม แต่ทันทีที่เห็นแผ่นหลังคู่ๆของอาม่า ผมก็รู้สึกว่าโล่งอกไปที หนูอยากไปด้วยอ่ะ หนูลาหยุดดีไหม เพียงบอกว่ามีสอบไม่ใช่หรอ ใช่ ทำไมต้องสอบวันนี้ด้วยเนี่ย น้องเพียงหน้ายู่ เพราะวันนี้มีบางวิชาที่คุณครูนัดสอบย่อย ถ้าขาดสอบเดี๋ยวก็ต้องไปตามขอสอบย้อนหลังวุ่นวายไปอีก ดังนั้นน้องเพียงก็เลยอดไปเที่ยวกับพวกเราไปโดยปริยาย เรียงหนังสือกล่องอาหนูเพียง อาม่าไปเที่ยวแป๊บเดียวเหลียวก็กลับ จริงนะคะอาม่า ถ้าหนูกลับมาจากโรงเรียนแล้วไม่เจออาม่า หนูร้องแน่เลย อืม เจอสิ อ้วยังอยู่ น้องเพียงโผล่เข้ากอดอาม่าไว้แน่น ว่าไปผมก็เริ่มเห็นแล้วว่าน้องดูไม่สบายจริงๆ ช่วงนี้ดูอิดโรยมากกว่าเดิมอีก ทางโรงพยาบาลก็ยังไม่โทรมาแจ้งผลเลือดเลย ว่าไปช่วงนี้มีหลายเรื่องที่ทำให้รู้สึกไม่ดีเอาเสียเลย ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวพี่ไปส่งเพียงที่โรงเรียนก่อน เนื่องจากผมกับอาม่าต้องไปต่างจังหวัดเลยออกเดินทางตั้งแต่เช้าพร้อมๆกับที่น้องเพียงต้องไปเรียนหนังสือ ดังนั้นผมจึงแวะไปส่งน้องที่โรงเรียนด้วยเลย หลังส่งน้องเสร็จเราก็เริ่มออกเดินทางกัน จังหวัดนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพติดทะเลด้วย อาม่าบอกว่าตอนเด็กๆ อาม่าเคยอยู่ที่นั่นกับครอบครัว พอโตเป็นสาวแต่งงานแล้ว จึงย้ายไปอยู่กับครอบครัวสามีที่กรุงเทพ คราวนี้ไม่มีระบบนำทางของบริษัท กับผู้ช่วยยูมิที่จะค้นหาเส้นทางให้ผมได้ มีแค่คำบอกเล่าจากความทรงจำแสนเลือนลางของอาม่าเท่านั้น ผมพิมพ์ชื่อสถานที่ที่อาม่าพอจำได้ลงไปในแอปแผนที่ จากนั้นก็เปิดรูปปัจจุบันให้อาม่าดูก่อน บางที่ก็คล้าย แต่บางที่อาม่าก็บอกว่าไม่ใช่ คงเพราะเวลาผ่านไปนานมาก คนอื่นเขาก็ปรับปรุงซ่อมแซมสถานที่เสียใหม่ จนไม่เหลือเค้าโครงเดิมที่อาม่าจำได้ แต่ถึงแบบนั้นเราก็จะขับรถไปดูให้เห็นกับตา สองชั่วโมงกับการเดินทาง ในที่สุดก็มาถึงจุดที่คาดว่าอยู่ใกล้บ้านอาม่า ตรงนี้เมื่อกล่องเป็นกองขยะ ตอนนี้กลายเป็นร้านอาหารหรูๆเลี้ยว เมื่อมาเห็นพื้นที่จริง อาม่าก็เริ่มจะจำอะไรต่อมีอะไรได้ เมื่อกล่องถนนหนทาง มันไม่เป็นยางมะตอยแบบนี้นะอาปักษา สมัยอ้วยังเด็ก มันเป็นดินแดงเอง เวลามีคงรวยๆขับรถผ่านหน้าบ้าง ขี่ฝูงตลบอกอวงไปหมก เหรอครับ อาม่ามองดูสองข้างทางอย่างสนใจ ปากก็เล่าเรื่องตอนเด็กๆให้ฟังอย่างไหลลื่น นั่นไง ทางไปบ้านเก่าอัว อัวจำหลังค้านังไล่ยังเหมืองเลิมเลย อาม่าชี้ไปยังร้านค้าที่เป็นอาคารไม้เก่าๆ ตรงปากซอยข้างหน้า ผมจึงเลี้ยวเข้าไปในซอยนั้น แล้วก็ขับช้าๆ ฟังอาม่าบรรยายสถานที่ต่างๆไปด้วย อาปักษา หรือรู้ไหม ร้านค้านี้มีขายทุกอย่างเลยนะ เมื่อก่อนอ้วจะซื้ออะไรก็มาที่นี่ มีโอเลี้ยง มีขนมขายด้วยนะ หลังเลิกเรียนอ้วชอบมาซื้อขนมถ้วยกินกล่องกลับบ้าง มีความทรงจำมากมายเลยสินะครับ นั่งงาบ้านเก่าอ้ว อาม่าชี้ไปที่บ้านสวนหลังหนึ่ง เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียว ดูเหมือนจะยังมีคนอาศัยอยู่ ปัจจุบันนี้ใครอยู่ครับ อาม่ารู้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน พ่อพ่อแม่อ้วตายหมด บ้านนี้อ้วก็ขายไปนางเลี้ยว ตรงนี้ใครอยู่อ้วก็ไม่รู้หรอก อ๋อ จอดสักแป๊บไหมครับ อืม เอาสิ ผมจอดรถให้อาม่าดูบรรยากาศบ้านเก่าของตัวเอง อาม่านั่งมองทุกอย่างอยู่สักพัก แล้วน้ำตาก็เริ่มไหลออกมาแบบไม่มีเสียงสะอื้นใดๆ ผมเอื้อมมือไปจับมืออาม่าไว้ โดยที่ไม่ได้พูดอะไร ตายเป็นผีไปตั้งนางเลี้ยว ยังอะไรอาวองอะไรไม่เข้าเรื่องเลยอ้ว อาม่าปัดน้ำตาและพูดเล่นเหมือนอย่างเคย แต่ดูก็รู้ว่าอาม่าพยายามอดกลั้นอยู่ เพราะว่าไม่อยากจะร้องไห้โฮ อาม่า คุณพิมพ์ดาวบอกผมว่า อาม่าชอบกินข้าวมันไก่ แล้วก็มีร้านประจำด้วย ไปกินกันไหมครับ อาหนูพิมพ์บอกลือตรงไหน เมื่อคืน งี้แปลว่าลือบอกอาหนูพิมพ์เรื่องอัวเลี้ยวใช่ไหม เออ ใช่ครับ ไปบอกทำไม ไปบอกทำไม ให้อัวไปเงียบๆดีกว่า เอาหน้าอาม่า คุณพิมพ์ดาวเขาก็ชอบอาม่านะ ให้เขารู้หน่อย อาม่าอยากหายไปเฉยๆแบบนี้จริงๆเหรอครับ มาพูดเรื่องข้าวมันไก่กันต่อดีกว่า สรุปว่าร้านไหนครับ เฮ้อ แถวนี้แหละ ขับไปสิ เดี๋ยวอ้วบอกทางให้ ผมขับตามที่อาม่าบอก มาจนถึงร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่ง ที่บนป้ายมีข้อความเขียนว่า เปิดมากว่าร้อยปี เชื่อแล้วว่าเก่าจริง เพราะอาม่ายังอายุไม่ถึงร้อยเลย ใช่เลี้ยวร้านนี้แหละ อ้วจำเจ้าของร้านได้ อาม่ามองไปยังหญิงชราหัวขาวคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะเคาน์เตอร์ด้านในร้าน ท่าทางเหมือนเจ้าของร้านมานั่งสังเกตการณ์ ดูแก่กว่าอ้วเสียเลี้ยว ทั้งที่อายุเท่ากันแท้ๆ นั่นสิ ผมกำลังคิดอยู่พอดี ว่าเจ้าของร้านคนนั้นดูแก่กว่าอาม่ามากเลย อายุยืนดีจัง แต่ที่จริงอายุเท่าอาม่าเองเหรอเนี่ย แสดงว่าที่อาม่าหน้าเด็กกว่า เพราะตายก่อนสินะ เลยดูเหมือนหยุดเวลาเอาไว้ ส่วนหญิงชราคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยแก่ลงเรื่อยๆ ผมเข้าไปสั่งข้าวมันไก่ไม่เอาหนังอย่างที่อาม่าชอบกินมาสองจาน แล้วก็กินเองในร้านจานนึง ส่วนอีกจานตั้งไว้ให้อาม่ากิน ภาพที่อาม่านั่งกินข้าวมันไก่อย่างเอร็ดอร่อย คงไม่มีใครเห็นนอกจากผม อาม่ากินทิพย์จนหมดจาน ทั้งที่ความจริง ข้าวมันไก่ยังคงเต็มจานเหมือนเดิม ถ้าอยู่ที่บ้าน ผมก็แค่เอาข้าวที่ตักให้อาม่าไปใส่หม้อหุงข้าวคืน แต่ที่นี่ทำไม่ได้ ผมเลยต้องทำทีเป็นว่าสั่งสองจานแล้วกินไม่หมด ต้องขอห่อที่เหลือกลับไปกินที่บ้านแทน หลังจากกินเสร็จผมก็พาอาม่าไปขับรถวนเที่ยวภายในตัวจังหวัด ดูนั่นดูนี่อีกสักพัก อาม่าอยากไปหาครอบครัวไหมครับ ลูกๆของอาม่าอยู่กรุงเทพใช่ไหม ตอนกลับให้แวะไหมครับ อัวไม่อยากไป มังคงอยู่ลีมีสุขอยู่เลี้ยวละไม่ต้องไปรูมังหรอก ครับ ผมรู้ว่าอาม่ากับลูกๆ เหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นต่อกันเท่าไหร่ ผมรู้แค่ว่าอาม่าเคยบ่นสมัยอยู่ฮวงซุย ประมาณว่าลูกไม่ค่อยสนใจมาเยี่ยม จนแกเหงามากๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตอนที่อาม่ามีชีวิตอยู่ ความสัมพันธ์ในครอบครัวเขาเป็นยังไง ผมไม่เคยถาม แล้วก็ไม่อยากจะถามให้อาม่าคิดรื้อฟื้นด้วย เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้ปริศนานี้มันหายไปกับอาม่านั่นแหละ ถ้างั้นกลับบ้านกันนะครับ อืม
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมึกอิ้ง และฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ